สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เครื่องรางของขลัง เป็นอิน สร้างในปีพุทธศักราช 2500 ขึ้นมา ในรูปแบบพิมพ์แบบประกบ เรามาดูรูปแบบพิมพ์และ เนื้อหามวลสารกันเลยครับ เป็นรูปแบบพิมพ์แบบประกบ ด้านหน้า ด้านข้าง โดยรอบ บ่งบอกถึงศิลปะ ความประณีต ในการรังสรรค์ในการสร้าง ทั้งด้านบน ด้านล่าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับให้เราดูไประหว่างศีรษะ เพศชาย นะครับด้านขวามือของเรา ด้านซ้ายจะเป็นเพศหญิง บ่งบอก ถึง ช่วงศีรษะ จะแตกต่างกัน หัวศีรษะของผู้ชาย จะนูนออกมาเล็กน้อย ด้านซ้าย จะเรียบกลม หน้าประสานเข้าหากัน ช่วงระหว่างคอจะเป็นร่อง ช่วงระหว่างหัวไหล่ จะนูนเด่น ทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง โอบเอวซึ่งกันและกัน ร่องเอว เบ้าจะลึกเข้าไปทั้งสองข้าง ร่องจะลึก ช่วงระหว่างเอวด้านหน้า จะประกบด้วยกัน เป็นร่องสามเหลี่ยมมิติ ช่วงขา จะยืนเอียง ประสานกัน เรามาดูอีกฝั่งนึงครับ เช่นกัน ใบหน้าทั้งสองข้าง จะมาประจบกัน ช่วงร่องคอ เป็นร่องหลุมลึก ช่วงแขน ถ้าเราดูจากมุมสูงมาสู่มุมต่ำ จะเป็นร่องสามเหลี่ยม ร่องข้างใน ลักษณะเหมือนหัวใจ ระดับหัวไหล่จะนูนเด่นคมชัด เป็นมิติ แขนทั้งสองข้างโอบเอวซึ่งกันและกัน ดุจมีชีวิต ร่องช่วงเอวหน้าท้อง ร่องจะลึกลงไป ให้เราเอียงดูเล็กน้อย เราจะเห็นมิติ และมวลสาร ช่วงหน้าขาจะลดลงไป ด้านนี้จะตรง บ่งบอกถึงความรักใคร่ มั่นคง ให้ความเอ็นดูแคร์ซึ่งกันและกัน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านข้าง เราจะเห็นการประกบเนื้อในแม่พิมพ์ เราจะเห็นเนื้อเกินเป็นเส้นแตกยาวๆ คือการประกบของบล็อกแม่พิมพ์ ดูเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งด้าน เราจะเห็นร่องการประกบ ตั้งแต่ด้านบนจรดเท้า ดูเรียบร้อย ใต้ฐาน เราพอจะเห็นมวลสาร และการจารกำกับ สีดำ เป็นตัวนะ มวลสารที่พอจะเห็น เป็นมวลสารมงคลจากว่านป่า มีผงอิทิเจปฐมังตรีนิสิงเห มหาราช ผงพุทธคุณ ผงมงคล ว่านดอกทอง ว่านสาวหลง ว่านเสน่ห์จันทร์ ว่านวาสนา ผงพรายกุมาร น้ำมันเคี่ยว งากำจัด ซึ่งล้วนแต่เป็นของที่มงคล เมื่อปั้นได้รูป กดพิมพ์แบบ ก็จะทา ลักแดง เพื่อเป็นการรักษาผิวพรรณพระ ลักแดง เป็นการเคี่ยวด้วยน้ำมันเสก ตามด้วยการปิดทองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นมหามงคล แล้วปลุกเสก ในฤกษ์ผานาที ให้มีความเคร่งขลังมากขึ้น พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่อง มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูง ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ ช่วยเกื้อหนุนทางด้านติดต่อการค้าการขายเจรจาธุรกิจ เป็นเสน่ห์แด่ผู้พบเห็น ถือว่าเป็นของขลังอีกหนึ่งอย่างของ เครื่องราง ที่มักจะทำกัน แต่สร้างได้น้อย เนื่องจากมวลสาร นั้น ค่อนข้างจะหายาก ขนาดของอิ้นคู่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำ Z ใหญ่ WOM Z ใหญ่ WOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ